สวัสดีค่ะ มีรถ eco car สภาพสวยประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 4,000 กว่าบาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Nissan Almera เครื่องยนต์1,200เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2013 ค่ะ ด้านในก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะแอร์ระบบดิจิตอลค่ะ รถสวยน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถซีดาน eco car ประหยัดน้ำมันนะคะ แนะนำรถคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ ขับดีนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ โทรมาปรึกษาได้เลยค่ะ เอกสารในการเช่าซื้อนะคะสำเนาบัตรประชาชนนะคะสำเนาทะเบียนบ้านค่ะ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะแล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะคันนี้ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ รับประกัน body ให้นะคะ รถไม่มีชนไม่มีจมน้ำค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์กับแอมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยค่ะ รถสวยค่ะ แอร์เย็นพร้อมใช้งานเลยนะคะ Nissan Almera เครื่องยนต์1,200 eco car เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2013 ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ